สวัสดีครับคุณลี่
อ้าวสวัสดีครับบังมาสวัสดีครับอ้าวอ้าวสวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับ
Get Travel Get Your Style นะครับเที่ยวได้สไตล์เราอ่าช่วงคนชุมชนคนเล่าเรื่องนะครับ
ชุมชน ครับ
บังหมัดทำอะไรอยู่ฮะตะกี้
พอดีเข้ามาเห็นมีรถบ้าน
อ่า
ชอบ ไม่รู้ที่นี่
ที่นี่เหรอครับตอนนี้เราอยู่ที่ดวงตะวันบ้านสวนนะครับ
ที่ไหนนะ อืม
เอ่อเป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะครับแต่ทางทางเจ้าของสถานที่เนี่ยครับก็อยากจะให้คนมาถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะมาอยากจะมาดูอยากจะมาเรียนรู้หรือว่าอยากจะมาดูสถานที่หรือว่าอยากจะมาเที่ยวก็รบกวน
อืม อืมบอกคนดูด้วยอืม
ติดต่อไปใน Facebook ได้เลยนะครับดวงตะวันบ้านสวนครับมาจำหน่าย
คือ เบื้องต้นน่ะยังอย่างผมไม่ไม่รู้ดวงตะวันบ้านสวนที่ไหนเนี่ยพี่
ฮะ
ที่ไหนเนี่ยคือ
ดวงตะวันบ้านสวนออพิกัดนะครับอยู่ที่
อืม
เลียบคลองสิบสามนะครับเยื้องกับ
วัดแสนเกษม
วัดแสนเกษมใช่ครับเยื้องกับวัดวัดแสนเกษมเลยวัดแสนแสนเกษมมานิดเดียว
อืม
ก็จะเห็นต้นสัก
อ่า
นะครับพอเห็นต้นสักเนี่ยครับเลี้ยวซ้ายได้เลย
แนวต้นสัก อ่า จะมีป้ายบอกชัดเจนนะเมื่อกี้เราก็มาง่ายอืมอืม
นะครับ ใช่ครับฮะ จะมีแล้วก็พอเข้ามาก็จะเห็นดวงตะวันบ้านสวนเลยครับ
ปีปีละครั้งดวงตะวันบ้านสวน จัด จัดอะไรนะ จัดงานเพื่อสาธารณประโยชน์จริงๆนะให้ชุมชนในพื้นที่จริงๆ
เป็นงาน ใช่ครับก็มีงานออกร้าน ก็มีเชิญชุมชนแล้วก็
อืม
มีขายของอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คนก็จะมาเดินซื้อเลือกของกันแล้วก็
อืม
เชิญทางเอ่อพอดีทางเจ้าของสถานที่ดวงตะวันบ้านสวนเนี่ยครับมีโรงเรียนอนุบาลบ้านรักด้วยเป็นเจ้าของอนุบาลโรงเรียนอนุบาลบ้านรักก็จะเชิญพวกคนญี่ปุ่นเด็กญี่ปุ่นที่เอ่อเรียนอยู่ในโรงเรียนนะครับมาร่วมแจมในในในงานออกร้านนั้นๆด้วยครับ
อืม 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 เอ๊ะ แล้ววันนี้เราคุยเรื่องอะไรกันดี เรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินชุมชนไหม
อ่าได้ครับก็เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยครับช่วงนี้เนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีมากๆเลยอย่างที่ทุกๆคนก็เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินหรือว่าปัจจัยเรื่องของการดำรงชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะทำให้เกิดพวกมิจฉาชีพเยอะ
ดีไหม อืม อืมอืม
นะครับ ก็แต่โชคดีอย่างหนึ่งหนองจอกเราเราไม่ค่อยไม่ค่อยมีเนาะแต่ในเมืองน่าจะเยอะ
ไม่ค่อยมี แต่ก็ควร
แต่ก็ก็
ควรจะ เอ่อ
ใช่ฮะ
มีทัก เขาเรียกอะไรนะ
มี
ทักษะป้องกันตัวเองซะหน่อยนะ
ทักษะใช่ครับทักษะ
อ่า
ทักษะในการ หลีกเลี่ยงก่อนถ้าเกิดเรามีเหตุการณ์เราเจอเหตุการณ์จริงๆเนี่ยครับเราควรจะหลีกเลี่ยงจาก
อ่า อืม ยังไงให้ผ่านพ้นไปได้อืม
จุดตรงนั้นก่อนนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นแต่ถ้าเกิดเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้จริงๆเนี่ยครับเราก็ต้องรู้ทักษะในการป้องกันตัวเองเห็น
อืม ทำยังไงให้เอาชีวิตรอดให้ได้อืม
ฮะ เห็นว่าบางหมัดมี
อ๋อมีมีมี
อ่า
ผมอ่ะมีโอกาสเข้าไปเที่ยวที่เนี่ย
ครับ
ไปอ่าต้นกล้ามวยไทยบึงเตยอ่ะไปคุยกับครูครูสอนศักดิ์วรุณค่ายมวยดาด้ายิม
อืมอ่าบึงเตยฮะ อ่า
ครูสอนศักดิ์เนี่ยโหแบบแก ให้โอกาสเด็กๆและเลี้ยงเด็กๆมาเพื่อเป็นนักมวยอ่ะ
ครับ
สอนให้มีวินัยในการออกกำลังกายสร้างรายได้สร้างอาชีพให้เด็กได้
อืมฮะ อ๋อ
เนี่ยอันเนี้ย
แล้วก็เด็กก็รู้รู้รู้จักวิธีการป้องกันตัวเองด้วยถูกไหมฮะ
โอ้โหแล้วครูก็สอนสนุกใจดี
อ่าอ่างั้นอย่างนี้ถ้าเกิด
ใจดี สิ่งสิ่งที่ที่หมัดอยากมีโอกาสเข้าไปตอนไหนอีกวะ
อ่า ครับ
ผมอยากเข้าไปดูครูสอนเขาสอนวิธีไหว้ครูมวย
ไหว้ครูมวยฮะครับ
เออไหว้ครูมวยกับเด็กๆอ่ะ
ครับ
ก่อนผมเคยมีโอกาสไปทำมวยไทยพลาซ่าเขาจัดการแข่งขันไหว้ครูมวยเด็กนะครับ
อื
แล้วน่ารักแล้วเขาก็จะอธิบายไปด้วยว่าเด็กคนนี้ไหว้ครูแบบนี้เพื่ออะไรเพราะอะไร
ม ฮะมีท่าทางต่างๆในการประกอบใช่ครับ
ท่าทางน่ารักเนี่ยตรงเนี้ยถ้ามีโอกาสถ้าดาด้ายิม
ฮะ
ครูสอนศักดิ์วารุณมีโอกาสไหว้ครูมวยเด็กถ้าเรามีโอกาสไปทำนะเดี๋ยวจะทำให้ดู
ฮะ ฮะดีเลยครับเพราะว่า
เพราะครูครูเขาจะได้อธิบายว่าตอนนี้เด็กกำลังไหว้ครูแล้วแล้วเด็กๆมันทำน่ารักอะนะ
อ่า ใช่ฮะ เด็กๆทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด็กๆก็มีจะได้มีทักษะในการป้องกันตัวเองด้วยเพื่อเพื่ออย่างน้อยๆถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถหลีกเลี่ยง
อืม
หลีกเลี่ยงเหตุการณ์นั้นๆได้เราก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เราปลอดภัยมากที่สุดเพราะว่าเขาคงจะสอนว่าวิธีการในทำให้เราปลอดภัยมากที่สุดยังไงเราหลีกเลี่ยงอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าเกิดว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ย
ใช่ อืม อืม
ใช้ท่าไหนหรือว่าใช้วิธีไหนในการที่ ให้เราปลอดภัยแล้วเราก็ต้องรีบเพ่นทันทีอะไรประมาณอย่างนี้ครับ
เคยมีโอกาสเข้าไปทำคลิปจากอันนี้ครับต้นกล้ามวยไทยเนี่ยฟังครูครูสอนนะ
ฮะ
พูดให้ฟังสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์เขาบอกมีคนป่วยคนนึงที่ว่าเหลือปอดข้างเดียวอ่ะ
อืมฮะ ครับ
หมอก็บอกอายุอยู่ได้ไม่นานอะไรอย่างเงี้ยแต่มาออกกำลังกาย
ฮะ
ที่ต้นกล้ามวยไทยเนี่ย
ครับ
กลายเป็นอยู่ได้ยันปัจจุบันแล้วแข็งแรงกว่าคนปกติด้วย
เป็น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 เรื่องปกติอยู่แล้วฮะถ้าเกิดว่า
ได้แชมป์ด้วย
เรามีทั้งแรงกาย
อืม
มีทั้งพลังใจ
อืม
เราก็จะสามารถทำให้ ฟื้นฟูฟื้นฟูร่างกายได้เพราะว่าบางอย่างเนี่ยจิตใจเราอาจจะสามารถนำร่างกายได้บางอย่างร่างกายอาจจะนำจิตใจมันอยู่ที่จิตใจของเราถ้าเราเข้มแข็งพอเราอาจจะ
โอ้เยี่ยมเลย
ผ่านพ้นจุดจุดนั้นได้นะครับ
อืมก็เราเนี่ยเราก็ดูดูดูคลิปเนี่ยผมก็เอาภาพขึ้นมาให้ดูเรื่อยๆนะดูแบบเนี้ย
ฮะ ก็ดูเลยนะครับก็ดูตามคลิปนี้แหละเลย
อ่าเนี่ยครับเนี่ยครับ ต้นกล้ามวยไทยเนี่ยครูสอนมาเอา
นะฮะ
เหรียญรางวัลมาโชว์ได้รางวัลเยอะ
ฮะ
หลายอย่างแล้วเด็กๆเนี่ยดูเด็กๆดูวินัยการซ้อมดีมากเลย
ใช่ฮะ
อืม
ก็ได้เคยได้เคยที่บางหมัดส่งให้ดูอะฮะก็ได้ดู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 
ใช่
ดูแบบว่าเรื่อยๆนะครับก็ไดู้ดูฮะ
แล้วที่คร ที่ครูเขาย้ำมากนะเด็กพวกเนี้ยเขาเป็นมวยเขาไม่รังแกใคร
ครับ
เขาเป็นมวยเขาต่อยเพื่อจะสร้างอาชีพสร้างรายได้เขาหรือเป็นการออกกำลังกาย
ก็ที่ตอนนั้นมีข่าวไงฮะที่ผู้หญิงข่าวผู้หญิงน้องอะไรเนี่ย
ไม่ อ่า ใช่ที่ว่าใครเอานะ
เอาน้ำไปราดหัวนั่นแหละ
เอาอะไรเอาเหล้าไปราดเขาโอ้โหโดนซะ
เห็นไหมน้องเขานั่งเฉยๆของเขาอยู่ดีๆ
อืม
แล้วเขาก็ไม่ได้ต้องการรังแกใครไม่อะไรยังไงแต่กลายเป็นคนมาโดน
โอ้โหโดนหนักเลยนะ ดีนะมีคนห้ามไม่งั้นนะโดนหนักเลย
ใช่ฮะ ไม่งั้นนะโดนจัดแม่ไม้มวยอย่างแรงฮะครับ
แข้งโหดด้วยแข้งโหดอื่ม
ใช ก็จะมีเด็กๆเด็กๆก็จะ
อืม จะมาหัดมาฝึกกัน
ทำนู่นทำนี่นะครับฝึกนู่นฝึกนี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องของการรู้จักการต่อสู้ด้วยวิธีที่ถูกต้อง
อย่างน้อยเราฝึกหัดเรามีความรู้ให้
นะครับ ร่างกายแข็งแรง
ใช่
แล้วก็รู้จักการป้องกันตัวเองฮะ
วินัยด้วย อืม มีความเป็นระเบียบวินัยหลายอย่างหลายอย่าง
มีได้ได้หลายๆอย่างอยู่แล้วฮะเรื่องปกติเป็นเรื่องของไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนๆทั้งการต่อสู้หรือว่าการออกกำลังกายการเล่นดนตรีกีฬาทุกอย่างผมว่านะฮะเด็กๆอ่ะจะมีสมาธิ
อืม อืม
แล้วก็จะมีจิตใจที่ดี
อืม
นะครับถ้าเกิดว่าสามารถฝึกให้ได้อย่างถูกต้องครับ
ครูครับอะไรที่เราแบบทำเป็นประจำเนี่ยมันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติเวลาเราป้องกันตัวมีใครมาอะไรเราเรารู้สึกว่าอันตรายมันจะอัตโนมัติเลยนะ
อ่าใช่ใช่เพราะว่าเราฝึกแล้วฝึกแล้ว
เพราะเราได้ผ่านการฝึกฝน ทุกวันน่ะ
ฮะใช่
ไม่จำเป็นต้องแบบถ้าเราไม่ได้ฝึกทุกวันปุ๊บบางทีเราป้องกันได้แต่อาจจะช้าไป
ใช่ครับ
เขาทำร้ายเราแล้วไอ้นี่
อันนี้มันอัตโนมัติได้เลย
หนึ่ง หนึ่งไปฝึกที่ต้นกล้ามวยไทยเห็นมาแต่ละคนนี่คือ
สมมติอยู่ๆใครมาจับอยู่ข้างหลังเนี่ย
ปุ๊บ
ศอกได้เลยอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
เขาป้องกันตัวอัตโนมัติเลยแล้วก็ กำลังวังชา
อ่า
เขาเรียกอะไรความแข็งแรง
ก็ได้ออกกำลังกายทุกวัน
ทุกวันใช่เพราะว่านักมวยถ้าวินัยไม่ดีเสร็จหมดกัน
ใช่ครับ ใช่ใช่
คือถามว่าเก่งยังไง <laughs> แต่แรงสู้เขาไม่ได้จบ
ฮะ ใช่
แพ้อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ก็มีโอกาสก็ฝากด้วยครับ ต้นกล้ามวยไทย
อืมจะได้ครับ
ใช่ป่ะครูสอนศักดิ์วารุณค่ายมวยดาด้ายิมอยู่ในพื้นที่เขตหนองจอกเนี่ยแหละ
ฮะ ก็ใครสนใจก็ส่งเด็กๆไปดูได้นะครับส่งเด็กๆไปเข้าเข้าค่ายฝึกหรือว่าเข้าไปเอ่อเรียนเรียนรู้ฮะ
อ่า ครูสอนเขาโพสต์ทุกวันเด็กซ้อมเด็กอะไรมีโอกาสเข้าไปดูใน
ใช่ครับ
เฟซบุ๊ก นะสอนครูครูสอนศักดิ์วารุณเขาโพสต์ของเขาทุกวันก็ช่วยกดแชร์กดลิงก์
ฮะ ครับ ใครสนใจแนวนี้ก็ลองเข้าไปได้เลยนะครับก็แล้วแต่แนวของเด็กๆด้วยครับฮะ
อืม แล้ว อ่าแล้วของเราสรุปไหม
ฮะได้ครับโอเคก็
อ่าสรุปสรุป
ยังไงวันนี้เนี่ยครับถ้าเกิดว่าต้องการสนับสนุนหรือว่าส่งเสริม
อืม
รายการของเรานะครับรายการ
อืม
Get Travel นะครับเที่ยวได้สไตล์เราช่วงชุมชนคนเล่าเรื่องของเราเนี่ยครับก็ แนะเอ่อ
กดไลค์กดแชร์อ่า
สนับสนุน สนับสนุนผลิตภัณฑ์ก็ได้นะครับก็คือมีนมแพะดวงดีสบู่นมแพะดวงดี
ครับผม ครับผม
มี
บ้านสุมาลีไป
บ้านสุมาลีจะเป็นไม้ด่างต่างๆ
เอาใหม่เอาใหม่เริ่มเริ่มใหม่เริ่มใหม่ งงงง บ้านสวนวิไลวันก่อนใช่ไหมแล้วก็ลำต้นกล้วย
ใช่ งั้นเอาตรงนี้นะ
ตื่นเต้นงงสรุปสรุปเลยไหมครู
อ่ะ Get Travel Get Your Style เที่ยวเที่ยวได้สไตล์เรานะครับช่วงชุมชนคนเล่าเรื่อง
เที่ยวได้ อ่า เอาใหม่เอาใหม่ ครูลี่แนะนำช่วงเดี๋ยวผมจะพูดชุมคนคนเล่าเรื่องพร้อมกันให้ติดติดกันเลย
อ่ะ โอเค
สรุปเลยไหมครับครู
โอเคครับ
ถ้าใครที่สนับสนุนเรา
Get Travel Get Your Style เที่ยวได้สไตล์เราช่วง
ชุมชนคนเล่าเรื่องสนับสนุนเราได้ตรง
ชุมชนคนเล่าเรื่อง ฮะ ก็โดยการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ติดตามคลิปของเรานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์ชุมชน อ่าของคุณลี่มีอะไรนะของคุณ
สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับก็ของผมมีนมแพะดวงดีแล้วก็สบู่นมแพะดวงดีครับ
อืม บ้านสวนวิไลวันนะ
บ้านสวนวิไลวันจะเป็นปลาช่อนแดดเดียวปลาดุกแดดเดียวแล้วก็เนื้อแดดเดียวครับ
อืมแล้วก็ชุมชนลำต้นกล้วยเขามี
ชุมชนลำต้นกล้วยเขาจะมี น้ำพริกหัวปลีครับ
น้ำ อ่าน้ำพริก พวกพวกไม้ต้นไม้พันธุ์พืช
อ่าไม้ด่างไม้ด่างก็บ้าน
บ้านสุมาล
สุมารีได้เลยีนะครับใครสนใจส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ของเราที่ประชาสัมพันธ์เนี่ยเป็นสินค้าจากชุมชนแล้วเราก็
อืม ขายในราคาเดียวกับชุมชน
ช่วยช่วยใช่ครับ ฮะแล้วก็ช่วยชุมชนในการขายถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับไม้ด่างสบู่นมแพะ
อืม อืม น้ำพริก
น้ำพริก เนื้อแดดเดียวปลาแดดเดียวนะครับตอนนี้มีมีมีหกเจ็ดหกเจ็ดชนิดสินค้าแล้วนะครับใครสนใจตัวไหนก็ลองติดต่อเข้ามานะครับที่บางหมัดหรือว่าที่ผมได้เลย
หรือว่ามีโอกาสมีโอกาส มีโอกาสชวนไปนั่งพูดคุยกัน
ฮะ
ใครมีอะไรอยาก
อ่าใช่ครับ
แต่แต่ต้องเน้นนะต้องเป็นสิ่งดีๆ
ใช่ครับก็คือถ้าเกิด
เชิงสร้างสรรค์
ฮะใครมีกิจกรรมดีๆนะครับเพื่อชุมชนหรือว่าเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับแล้วก็อยากจะให้บางหมัดหรือผมเนี่ยครับไป
อืม อืม ไปนั่งพูดคุยกัน
ถ่ายหรือว่าไปไปเอาเอามาออกในรายการอะไรอย่างเงี้ยครับก็ติดต่อเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ
คุยกัน อืม อืม
ก็ลองติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
ก็ วันนี้ได้เวลาพอสมควร
โอเค
ครับผม
ได้ครับบางหมัด
เดี๋ยวขออนุญาตไปเดินดู
ฮะ
บ้านสวนอะไรนะดวงตะวัน
ดวงตะวันบ้านสวนครับ
ดวงตะวันบ้านสวนก่อน
ฮะ ได้
ก็ วันนี้ได้เวลาพอสมควรละ
ครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาคุยกันใหม่ในเนี้ยในชุมชนคนเล่าเรื่องวันนี้ก็
ฮะ ชุมชนคนเล่าเรื่องครับ
ผม
เราเราจะมีหัวข้อต่าง
ผมกับคุณลี่ต้องขออนุญาต
ๆฮะ
ก่อนนะ
ได้ครับโอเคนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครูลี่
สวัสดีครับบางหมัด
Get Travel Get your Style เที่ยวได้สไตล์เรา เป็นช่อง YouTube และช่องเพจทำคลิปรณรงค์เพื่อสาธารณประโยชน์ต่อสาธารณชน อ้าวอ้าวหาอะไรอยู่ ก็หาดูช่อง YouTube และช่องเพจของ Get Travel Get Your Style เที่ยวได้สไตล์เราอยู่นะเซ่ ครับสวัสดีครับเบื้องต้น ทุกเพศทุกวัยหัดได้ เริ่มต้นด้วยเกร้อนใจเย็นๆ